อืม ปลาคอปลาคอทุกคน
ผักกระหวานเด้อเนาะ
อืม บกขมปานนั้นนั่นปานโน้ขมบ่ถึงผัก น้ำแกงขมจ้ะ เราสิ ไปสดน้ำแกง ขมผักกัน แซ่บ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 จ้าทุกคน
ของข่อยไปจะได้ เขาจะค้นแล้ว
300แหละ แต่บ่เห็นลำดับเด้อ
มีว่าจานเป่าอยู่
บ่ทันได้เฮ็ดจักอ่ะ
มีว่าจานเป่าสัก
มีจัดเป่า
มันครบข้าวเบิด
นี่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 
พัก
จัดเป่า
เดี๋ยวจะปรุงให้นะ
บ่ทันได้เลี้ยงเพราะอันเลี้ยงหลายเลี้ยงได้หลายปลายนะ
อืม อืม ไปเรื่องไปเรื่อง มีใครนั่ง
ตักมานั่งเบื้องผิดย้ายตัง
นั่ง เด้อ
โอ้บ่ได้ดอกแนวนี้จะไปเฮ็ดตังอีก่อนเฮ็ดตังยาวมาเลยนะเนาะ
อืมแบบนี้อยู่
เฮ็ดเป็นมีแนวอีกนำเนาะ
เอาละ
<coughs> ไม่ดีว่าอยู่เฮือนน่ะ
ใหม่ธรรมศาสตร์
เอ้ยเขาบ่ได้อยู่เดี๋ยวจักหน่อย
เดี๋ยวกลางวังเนี่ย
บ่ได้อยู่บัดเฮามากินนี่เด้ซั่นน่ะ
เออเนาะว่าเบ็ดเนาะ นี่มากันย่อไม่ได้เนาะ
อืม
เออ
ยามเฮามาบ่มาซั่นบ่
แม่นเด้อเว้ย
นี่มาสิหยาบเนาะ
ว่าสิย้ายก็สิ
นี่
บ่มาเลยบ่เป็นเด้เนาะ
ยุบยุบจ้ามาเด้อมาเด้อ อืม
สมพ่อได้ที่สมฮะ พ่อได้สม
ไม่ได้เกี่ยวไม่ว่าได้เกี่ยวฮะ
มันขอโทษ
โอ้เสียบเด้อเสียบเด้อ หาสุบันเสียบเด้อเสียบเด้อ
เป็นยุ่งขนาดเว้ยมันคนนี้ พบตาหลุดมา
ตกที่ดังลำบากอยู่นะเหรอปีนี้
เป็นไหนไหนเนี่ย เป็นไหนอีก
หากินยังบ่ได้แต่งกินอีก
เห็นไกลๆเนี่ยเป็นจะได้ ของเห็นบ่คู่คนอยู่บ่
อืม
แบบเดียวกับไอ้วี่ว่านะ
เห็นไผแน่เห็นอยู่บ่ของกิน
บ่ไอ้วี่
เห็นเห็น
ไปหากินหิวนอน
เห็นบ่ค่อยกิน
หิวนอนยังบ่ได้มาเฮ็ดมาเผาให้กินคั่วให้กินบ่
เห็นเห็น
อืม
ได้ซื้อเบียร์ให้กินอีกโอ้
อืมใบบอนนั่นน่ะเนาะ
โทรหมู่มาเพราะว่ามากินเบียร์มากินตัวนี้เด้อเพราะว่า
อืม บักพริกเด้อกัดเอาเด้อ
ซื้อเบียร์ให้หมู่กินอีก
อืม
อืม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 
มันหน่อยแม่และผู้สาวไม่เฮ็ดบ่รักษา
ผักกระโดดอ่อนเนาะ
เราจะเอาผู้สาวผู้ใหม่มาให้เพิ่นเศร้าๆๆเพิ่น
เอามาเปื้อนเถอะจาน
โอ้ยผักกะโรดเราซื่อ
ไม่ตู้อันนี้เป็นอะไรจาน
ดีแล้วแรงเลยเนาะ
อืม
ม่านเสน่ห์สิแหละแรง
เนาะ กินบ่จัก
อืมอืมอย่ากวนเด้อจะได้ก่อกวนเด้อ
โอ้ย
มา
ใหญ่ๆขนาดด้วย
หมอนี่บ่มักเด้อบักพริกน้อยอยากได้แต่ของใหญ่ๆต้นค่อยเอามาแต่เฮือนเจ้านะ
ของใหญ่หรอได้
อิ่มไป
โอ้นี่แต่บ่ผ่านโทรศัพท์
อิ่มแต่บ่เบิด
โอ้เจ้าเพียคักแน่เว้ย
หลายจอกมันเป็นนั่นที่หลายจอก
อืม
บ่หนามันหน่อยมันติหมดเที่ยง อยากบ่เจ้า
อืม
อืมอืมอืม
มาตักมาเปียเครื่องนึง
อิหยัง
จักหน่อย
อิหยัง
ก้อย
อืม
จะกระอยากบ่เนี่ย
ลองเบิ่งนี่แหละ
บ่ทันเนาะ
ที่ว่าบ่อยากหั่นน่ะเออแล้วบ่อยากนะ
อืม
มาแม่แต่หลานฮู้ เขายกปูดเขาไปของมัน
โอ
เจ้ากินเกลือกจะไปก็ได้
้
อืม
อืมทาละบ่ หรือทาละ
ฮ้อนโพด มันฮ้อนโพด
ผมสุกนะ สุก
มันสุก
บ่สุกครับ เขาเกิดมาเพีย
กินเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่า
เขาเกิดมาเพีย
ยุ่งขนาดแต่เว้ยเนาะ
อืม
เอาไปส่วนใครอยากจับก็ต้องชิมเนาะ
อืม
ตกกลางไว้
ทั้งเพชรขนาดนี้
อืม
ผมมันบ่อยากขมนะ ว่าเฮ็ด
กัดหมกเพชรคือผมก็คือเพชร
เล็กน้อยบ่
หน่วยใหญ่ก็เจ้านั่นแหละ
บ่น้อยๆบ่เผ็ด
อืม
อืมเพีย
ทำไมใส่บักพริก เนี่ยเอามันเอาพริก เผ็ดจังเว้ย
ฮะ
อืม
นี่บ่
นั่นนี่นั่นนี่
จักแล้วตื่นไปชื่อตลาด ตื่นเขาขอย คิดเอาซ่องมาปลูก
เออ อิ่มเลยตี้พวกจับ
เดินไปมันก็เป็นแนวนี้คือเก่า
อิ่มเลยตี้จุดจับ
มันบ่งามเนาะ
ยังบ่ทันอิ่มตี ใส่แต่กาแฟกะเองอะ
4 โมงสิแจกเงินวะ
สิแจกเงินไหน4 โมงนี่คันสิแจกนี่สิเอาแจกคันบ่
มันจะได้ของข่อยค่ะ
แจกเนี่ยใกล้4 โมงนี่สิเอามาให้ 500,000 ล้านหนึงก็บ่เอาเด้
มีคนอยู่บ่ของข่อยหั่น
แม่นที่หมู่บ่
อืมบ่หก
ฮะ
คน
อืมอย่านะ
หก
อืม
มอดมอด
หาเลย
มอดมอด
ฮอด10 นาทีเด้อ
ฮะ
ฮอด10มาเด้อมาเด้อก้อยปลาจ้าลุงคำลา มาเด้อมาเด้อ ทัก